จุ่มไฟปอมๆลงไปเลย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้นะคะ Papapha จะกลับมายำสไลม์ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะแล้วมันจะธรรมดาเกินไปนะคะ ถ้าจะยำสไลม์เฉยๆนะคะ เราจะยำสไลม์เสร็จแล้วใส่ปอมๆลงไปด้วยค่ะ น้องๆอยากเห็นไหมวันนี้จะมีทั้งหมดกี่กระปุกและสีอะไรบ้าง ถ้าอยากดูแล้วกดไลค์ให้ Papapha รัวๆและตามไปดูกันเลยแรกนะคะ เราจะมาเริ่มกันสีนี้เลยสีเหลืองนะคะ เหลืองไข่ค่ะ ดู ยังคะโหยเหลวแล้ว เดี๋ยวเทลงไปเลยนะคะ นี่ อู้ นานแล้วค่ะ อันนี้ดูเป็นเหลืองไข่เลย เออเออ สีต่อไปอันนี้นะคะ เป็นสีทอง อันนี้ยังแข็งอยู่ค่ะหยิบขึ้นมา อันนี้ด้วยมีทองอีกค่ะ ทองผสมทองอีกทีนึงเห็นว่าเป็นเม็ดเม็ดอุ้ยสวยเลยยำสไลม์ที่หนึ่งวันนี้เป็นชมพูมุกอ่านี่ยังแข็งอยู่ค่ะ นี่เป็นมุกค่ะสวยมาก เอามาเลย อ่า ไอเป็นกระปุกสีแดงนะคะ อันนี้ทิ้งไว้นานแล้ว เป็นแดงมุกค่ะทุกคน โอ้โห เป็นแดงใสอยู่ด้านหน้านะคะ และข้างในจะเป็นมุกซ่อนอยู่ค่ะ ต้องเอาไม้พายใส่เข้าไปค่ะอย่างนี้ถึงจะออกมา ตาด้านี่นะคะได้แล้วค่ะทั้งหมดยี่สิบกว่ากระปุกเลยนะคะ นี่ได้หนักมากเลยเออ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันเลยนะคะว่าหมดนี่จะได้ทั้งหมดกี่โลพร้อมไหมคะทุกคนหนึ่งสองสาม อุ้ยเพื่อน สี่โลครึ่งใช่ไหมคะดูสิคะโลสี่นะคะโหสี่โลสี่ค่ะเออหนักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาคนกันเลยค่ะน้องๆ สำเร็จเพื่อน้องๆเลยค่ะไม่ได้ยำนานมากค่ะ นี่มันจะมีก้อน อุกกาบาต <laughs> ก้อนอุกกาบาตอยู่นะคะดูยืด ยืดมากเลยค่ะทุกคนสีดำนิดนึงแล้วมันสวยมากเลย เล่นเพลินไปหน่อยนะคะพี่พา นี่แทบจะไม่ต้องใส่น้ำยาทำสลามเลยนะมันก็แทบจะเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคน เราต้องคนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะเราถึงจะใส่น้ำยาทำสลามได้ ไม่งั้นมันจะแข็งเกินไปค่ะ มาใส่ปอมๆลงไปเลยค่ะ จุ่มใส่ปอมๆลงไปเลยเห็นไหมคะ สีเหลืองสวยมากค่ะทุกคน นี่ ยำสลามสี่กิโลกับใส่ปอมปอม ปอมปอมหายไปแล้วสุดยอดเลยสุดโคตรสุดโคตรมาก น่ารัก นี่ปอมปอมหายกลืนไปแล้วค่ะทุกคน ดูซิพี่พาจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะกว่าสลามทั้งหมดจะเข้ากันเข้ากัน ประมาณพี่พาให้สักสิบนาทีได้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ กล้ามขึ้นแล้วค่ะ เออ เราไปนวดกันเลย โอ้ยเข้ากันแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาไปทั้งหมดยี่สิบนาทีค่ะเดี๋ยวเราจะเทมาเลยเยอะมากใหญ่มากวิสบึ้มขึ้นค่ะกล้ามขึ้น นี่ให้พี่จอนช่วยนวดด้วยนะคะไม่งั้นน่ะ นวดไม่เสร็จง่ายๆค่ะ ใหญ่มากค่ะ จิ้มโอ้ เล่นมันค่ะมันก็จะเป็นลูกๆนะคะเพราะว่ามันมีปอมๆอยู่นี่ค่ะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ เห็นไหมมันจะมีลูกๆอยู่ โห ยูซี่เข้ากันแล้วมันออกเป็นสีน้ำตาลค่ะทุกคน โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราต้องยืนเล่นแล้วค่ะลองยืนนะ นี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จริงๆค่ะน้องๆสนุกดีค่ะนานๆยำสลามครั้งหนึ่งนะเราก็จะเก็บสลามที่เราทำไว้มายำครั้งหนึ่งค่ะ ต้องประมาณสักเดือนสองเดือนเนาะยำทีนึงโอ้ เออเออ เป็นไงบ้างคะน้องๆสนุกไหมน้องๆอยากให้พี่พาทำสลามอีกหรือเปล่านะคะถ้าอยากให้ทำสลามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ